อ้ายอ้ายจองกาแหน่อ้าย
มามามาจองกากัน มามามาจองกากัน จองได้ทุกวันกาฉันสวยดี มาจองกากันวันนี้ มาจองกากันวันนี้ กาแถมมากมีของแจกมากมาย จองได้ง่ายๆ สบายอุลา มามามาจองกากัน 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 มามามาจองกากัน
ราคาต้นกระดาษประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้นกระดาษสายพันธุ์คุณภาพเพื่อผลผลิตที่ดีขึ้น กล้ารับในเดือนมกราคม สายพันธุ์ เค เจ็ด และ เค หกสิบสอง ราคาต้นละ สามจุดห้า บาท สายพันธุ์ พี ที เก้าหนึ่งหนึ่ง และ ว ดี หนึ่ง ราคาต้นละ สี่จุดห้า บาท จองกล้าล่วงหน้า รับในเดือนกุมภาพันธ์ สายพันธุ์ เค เจ็ด และ เค หกสิบสอง ราคาต้นละ สองจุดห้า บาท สายพันธุ์ พี ที เก้าหนึ่งหนึ่ง และ ว ดี หนึ่ง ราคาต้นละ สามจุดห้า บาท รับในเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน สายพันธุ์ เค เจ็ด และ เค หกสิบสอง ราคาต้นละ สาม บาท สายพันธุ์ พี ที เก้าหนึ่งหนึ่ง และ ว ดี หนึ่ง ราคาต้นละ สี่ บาท สนใจเข้ามาสอบถามพนักงานที่ดูแลประจำสาขา หรือแอดไลน์ต้นกระดาษและเพจ เฟซบุ๊ก ต้นกระดาษ ขอบคุณค่ะ
ครอบครัวต้นกระดาษ สมัครได้ง่ายๆใน ห้า ขั้นตอน หนึ่ง แอดไลน์ต้นกระดาษมีแอดด้วยนะ สอง เลือกหัวข้อครอบครัวต้นกระดาษ สาม ลงทะเบียนยืนยันตัวตนเข้าใช้งาน สี่ เข้าสู่ระบบครอบครัวต้นกระดาษ ห้า สแกนบัตรประชาชนเพื่อเข้าใช้งานฟังก์ชันต่างๆ สนใจเข้ามาสอบถามพนักงานที่ดูแลประจำสาขา
ดูราคาไม้ใกล้คุณได้ง่ายๆ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่แชทไลน์ต้นกระดาษเลือกเมนูครอบครัวต้นกระดาษ ให้กรอกอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนไว้ ใส่รหัสผ่านและกดเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบครอบครัวต้นกระดาษแล้วให้กดที่เมนูดูราคาไม้ใกล้คุณ จะแสดงราคาไม้ตามจุดต่างๆที่อยู่ใกล้คุณ สามารถเลือกโหมดการดูเป็นแบบแผนที่ภูมิประเทศหรือแบบดาวเทียมก็ได้ สามารถขยายหน้าจอเพื่อดูราคาไม้ในพื้นที่ใกล้เคียง ค้นหาสถานที่เองได้ง่ายๆในช่องค้นหา สถานที่ที่ค้นหาจะขึ้นสีแดงและยังสามารถกดดูพื้นที่อื่นๆได้ด้วย เมื่อกดที่พาฉันไปที จะเข้าสู่หน้าแผนที่การเดินทางเพื่อไปยังจุดราคาไม้ที่คุณเลือก เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นการดูราคาไม้ใกล้คุณได้ง่ายๆ การเสนอราคาขายไม้กับครอบครัวต้นกระดาษ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่แชทไลน์ต้นกระดาษเลือกเมนูครอบครัวต้นกระดาษ ให้กรอกอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนไว้ ใส่รหัสผ่านและกดเข้าสู่ระบบ ไปที่เมนูการเสนอราคาไม้ หากมีการแจ้งเตือนขึ้นว่าเลขบัตรประชาชนของท่านยังไม่ได้รับการยืนยัน ให้ท่านทำการยืนยันบัตรประชาชนให้เรียบร้อย เมื่อกลับมากดที่เมนูเสนอราคาไม้อีกครั้ง หากมี vendor แล้วจะสามารถเข้าใช้งานได้ แต่ถ้ายังไม่มี vendor ให้ติดต่อห้องช่างของโรงงานเพื่อเพิ่มข้อมูล vendor เมื่อเข้าใช้งานแล้วพบหน้าเปล่าหมายความว่าขณะนั้นยังไม่มีการเปิดรอบเสนอราคาไม้ แต่เมื่อถึงเวลาที่มีการเปิดรอบเสนอราคาไม้ ท่านจะเห็นรายละเอียดการประมูลของสถานที่ต่างๆ แสดงอยู่ที่หน้าจอ สามารถค้นหาสถานที่การประมูลราคาไม้ได้ที่ช่องค้นหา เมื่อท่านต้องการประมูลราคาไม้สถานที่ใดให้กดที่ประมูล จากนั้นจะแสดงรายละเอียดต่างๆ ให้ท่านทำการกรอกข้อมูลปริมาณไม้และราคาที่ท่านต้องการเสนอ จากนั้นกดบันทึก ให้ทำการตรวจสอบข้อมูลการประมูลก่อนที่จะยืนยัน เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นการประมูลของท่านเรียบร้อยแล้ว โดยท่านสามารถประมูลได้มากกว่าหนึ่งครั้ง จนกว่าจะหมดเวลาเปิดรอบเสนอราคาไม้ ไม่ว่าจะประมูลจุดเดิมหรือจุดใหม่ เราจะยึดเพียงราคาสุดท้ายของแต่ละจุดเท่านั้น
ข่าวดี เปิดรับซื้อไม้บ้านไม้สวนแล้ววันนี้ที่สาขา ดับเบิล เอ ไม่ว่าจะเป็นยูคาลิปตัสสะเดาเทียมสนทะเลสนประดิพัทธ์กระถินนรงค์กระถินยักษ์กระถินเทพามะไฟบ้านมะปรางบ้าน เส้นผ่านศูนย์กลางไม่เกิน หก นิ้วความยาวไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เมตร ย้ำไม่รับซื้อไม้โพรงไม้ง่ามไม้ไฟไม่และไม้ผิดกฎหมายทุกชนิด สนใจเข้ามาสอบถามพนักงานที่สาขา ดับเบิล เอ
ข่าวดีสำหรับสมาชิกขายไม้ทุกท่าน กิจกรรมจับรางวัลปีใหม่ ขายไม้หนึ่งเที่ยวรับหนึ่งสิทธิ์ เพียงเขียนชื่อเบอร์โทรศัพท์หลังตั๋วขายไม้หย่อนลงกล่องที่สาขา เริ่มหย่อนตั้งแต่วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศจับรางวัลวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยิ่งขายมากยิ่งมีสิทธิ์มาก สนใจเข้ามาสอบถามพนักงานที่ดูแลประจำสาขา
One, two, three, four.
สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดาเราท่านรื่นรม เรายามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ
ตลอดไปนับแต่บัดนี้
ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัด
ราคาต้นกระดาษประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้นกระดาษสายพันธุ์คุณภาพเพื่อผลผลิตที่ดีขึ้น กล้ารับในเดือนมกราคม สายพันธุ์ เค เจ็ด และ เค หกสิบสอง ราคาต้นละ สามจุดห้า บาท สายพันธุ์ พี ที เก้าหนึ่งหนึ่ง และ ว ดี หนึ่ง ราคาต้นละ สี่จุดห้า บาท จองกล้าล่วงหน้า รับในเดือนกุมภาพันธ์ สายพันธุ์ เค เจ็ด และ เค หกสิบสอง ราคาต้นละ สองจุดห้า บาท สายพันธุ์ พี ที เก้าหนึ่งหนึ่ง และ ว ดี หนึ่ง ราคาต้นละ สามจุดห้า บาท รับในเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน สายพันธุ์ เค เจ็ด และ เค หกสิบสอง ราคาต้นละ สาม บาท สายพันธุ์ พี ที เก้าหนึ่งหนึ่ง และ ว ดี หนึ่ง ราคาต้นละ สี่ บาท สนใจเข้ามาสอบถามพนักงานที่ดูแลประจำสาขา หรือแอดไลน์ต้นกระดาษและเพจ เฟซบุ๊ก ต้นกระดาษ ขอบคุณค่ะ
ครอบครัวต้นกระดาษ สมัครได้ง่ายๆใน ห้า ขั้นตอน หนึ่ง แอดไลน์ต้นกระดาษมีแอดด้วยนะ สอง เลือกหัวข้อครอบครัวต้นกระดาษ สาม ลงทะเบียนยืนยันตัวตนเข้าใช้งาน สี่ เข้าสู่ระบบครอบครัวต้นกระดาษ ห้า สแกนบัตรประชาชนเพื่อเข้าใช้งานฟังก์ชันต่างๆ สนใจเข้ามาสอบถามพนักงานที่ดูแลประจำสาขา
ดูราคาไม้ใกล้คุณได้ง่ายๆ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่แชทไลน์ต้นกระดาษเลือกเมนูครอบครัวต้นกระดาษ ให้กรอกอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนไว้ ใส่รหัสผ่านและกดเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบครอบครัวต้นกระดาษแล้วให้กดที่เมนูดูราคาไม้ใกล้คุณ จะแสดงราคาไม้ตามจุดต่างๆที่อยู่ใกล้คุณ สามารถเลือกโหมดการดูเป็นแบบแผนที่ภูมิประเทศหรือแบบดาวเทียมก็ได้ สามารถขยายหน้าจอเพื่อดูราคาไม้ในพื้นที่ใกล้เคียง ค้นหาสถานที่เองได้ง่ายๆในช่องค้นหา สถานที่ที่ค้นหาจะขึ้นสีแดงและยังสามารถกดดูพื้นที่อื่นๆได้ด้วย เมื่อกดที่พาฉันไปที จะเข้าสู่หน้าแผนที่การเดินทางเพื่อไปยังจุดราคาไม้ที่คุณเลือก เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นการดูราคาไม้ใกล้คุณได้ง่ายๆการเสนอราคาขายไม้กับครอบครัวต้นกระดาษ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่แชทไลน์ต้นกระดาษเลือกเมนูครอบครัวต้นกระดาษ ให้กรอกอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนไว้ ใส่รหัสผ่านและกดเข้าสู่ระบบ ไปที่เมนูการเสนอราคาไม้ หากมีการแจ้งเตือนขึ้นว่าเลขบัตรประชาชนของท่านยังไม่ได้รับการยืนยัน ให้ท่านทำการยืนยันบัตรประชาชนให้เรียบร้อย เมื่อกลับมากดที่เมนูเสนอราคาไม้อีกครั้ง หากมี vendor แล้วจะสามารถเข้าใช้งานได้แต่ถ้ายังไม่มี vendor ให้ติดต่อห้องช่างของโรงงานเพื่อเพิ่มข้อมูล vendor เมื่อเข้าใช้งานแล้วพบหน้าเปล่าหมายความว่าขณะนั้นยังไม่มีการเปิดรอบเสนอราคาไม้ แต่เมื่อถึงเวลาที่มีการเปิดรอบเสนอราคาไม้ท่านจะเห็นรายละเอียดการประมูลของสถานที่ต่างๆแสดงอยู่ที่หน้าจอ สามารถค้นหาสถานที่การประมูลราคาไม้ได้ที่ช่องค้นหา เมื่อท่านต้องการประมูลราคาไม้สถานที่ใดให้กดที่ประมูลจากนั้นจะแสดงรายละเอียดต่างๆ ให้ท่านทำการกรอกข้อมูลปริมาณไม้และราคาที่ท่านต้องการเสนอ จากนั้นกดบันทึก ให้ทำการตรวจสอบข้อมูลการประมูลก่อนที่จะยืนยัน เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นการประมูลของท่านเรียบร้อยแล้ว โดยท่านสามารถประมูลได้มากกว่าหนึ่งครั้ง จนกว่าจะหมดเวลาเปิดรอบเสนอราคาไม้ ไม่ว่าจะประมูลจุดเดิมหรือจุดใหม่ เราจะยึดเพียงราคาสุดท้ายของแต่ละจุดเท่านั้น
ข่าวดี เปิดรับซื้อไม้บ้านไม้สวนแล้ววันนี้ที่สาขา ดับเบิล เอ ไม่ว่าจะเป็นยูคาลิปตัสสะเดาเทียมสนทะเลสนประดิพัทธ์กระถินนรงค์กระถินยักษ์กระถินเทพามะไฟบ้านมะปรางบ้าน เส้นผ่านศูนย์กลางไม่เกิน หก นิ้วความยาวไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เมตร ย้ำไม่รับซื้อไม้โพรงไม้งามไม้ไฟไม่และไม้ผิดกฎหมายทุกชนิด สนใจเข้ามาสอบถามพนักงานที่สาขา ดับเบิล เอ
ข่าวดีสำหรับสมาชิกขายไม้ทุกท่าน กิจกรรมจับรางวัลปีใหม่ ขายไม้หนึ่งเที่ยวรับหนึ่งสิทธิ์ เพียงเขียนชื่อเบอร์โทรศัพท์หลังตั๋วขายไม้หย่อนลงกล่องที่สาขา เริ่มหย่อนตั้งแต่วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศจับรางวัลวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยิ่งขายมากยิ่งมีสิทธิ์มาก สนใจเข้ามาสอบถามพนักงานที่ดูแลประจำสาขา
สวัสดีสวัสดีปีใหม่ สดใสรื่นเริงลาที่ปีเก่าที่เพิ่งเพิ่งจะผ่านพ้นไป
ขอให้ไทยเราผ่านพบแต่สิ่งดี
ๆโชคร้ายโรคภัยอย่ามี เข้ามากล้ำกลาย
มองแววตาทุกคนล้วนมีความสุขเกษมเปรมปรี
ใครเคืองกันแค้นกันปีนี้ หันมาคืนดีกัน
ให้คนไทยทุกคนโชคดี สุขสีรุ่งเรือง
ทำอะไรทุกราวทุกเรื่องขอให้สมดังใจ
อะไรอะไรไม่ดีเมื่อปีเก่านั้น ที่มันเลวร้าย
ช่วยกันกรวดน้ำความขัน ลบมันทิ้งไป สวัสดีสวัสดีปีใหม่ สดใสรุ่งเรืองลาที่ปีเก่าที่เพิ่งเพิ่งจะผ่านพ้นไป สวัสดีสวัสดีปีใหม่ สดใสรื่นเริงลาที่ปีเก่าที่เพิ่งเพิ่งจะผ่านพ้นไป ขอให้ไทยเราผ่านพ้นแต่สิ่งดีๆ
โชคร้ายโรคภัยอย่ามี เข้ามากล้ำกลาย
มองแววตาทุกคนล้วนมีความสุขเกษมเปรมปรี
ไรเคืองกันแค้นกันปีนี้ หันมาคืนดีกัน
ให้คนไทยทุกคนโชคดี สุขสีรุ่งเรือง
ทำอะไรทุกคราวทุกเรื่องขอให้สมดังใจ
อะไรอะไรไม่ดีเมื่อปีเก่านั้น ที่มันเลวร้ายช่วยกันกรวดน้ำความขัน ลบมันทิ้งไป สวัสดีสวัสดีปีใหม่ สดใสรุ่งเรืองลาที่ปีเก่าที่เพิ่งเพิ่งจะผ่านพ้นไป
ราคาต้นกระดาษประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้นกระดาษสายพันธุ์คุณภาพเพื่อผลผลิตที่ดีขึ้น กล้ารับในเดือนมกราคม สายพันธุ์ เค เจ็ด และ เค หกสิบสอง ราคาต้นละ สามจุดห้า บาท สายพันธุ์ พี ที เก้าหนึ่งหนึ่ง และ ว ดี หนึ่ง ราคาต้นละ สี่จุดห้า บาท จองกล้าล่วงหน้า รับในเดือนกุมภาพันธ์ สายพันธุ์ เค เจ็ด และ เค หกสิบสอง ราคาต้นละ สองจุดห้า บาท สายพันธุ์ พี ที เก้าหนึ่งหนึ่ง และ ว ดี หนึ่ง ราคาต้นละ สามจุดห้า บาท รับในเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน สายพันธุ์ เค เจ็ด และ เค หกสิบสอง ราคาต้นละ สาม บาท สายพันธุ์ พี ที เก้าหนึ่งหนึ่ง และ ว ดี หนึ่ง ราคาต้นละ สี่ บาท สนใจเข้ามาสอบถามพนักงานที่ดูแลประจำสาขา หรือแอดไลน์ต้นกระดาษและเพจ เฟซบุ๊ก ต้นกระดาษ ขอบคุณค่ะ
ครอบครัวต้นกระดาษ สมัครได้ง่ายๆใน ห้า ขั้นตอน หนึ่ง แอดไลน์ต้นกระดาษมีแอดด้วยนะ สอง เลือกหัวข้อครอบครัวต้นกระดาษ สาม ลงทะเบียนยืนยันตัวตนเข้าใช้งาน สี่ เข้าสู่ระบบครอบครัวต้นกระดาษ ห้า สแกนบัตรประชาชนเพื่อเข้าใช้งานฟังก์ชันต่างๆ สนใจเข้ามาสอบถามพนักงานที่ดูแลประจำสาขา
ดูราคาไม้ใกล้คุณได้ง่ายๆ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่แชทไลน์ต้นกระดาษเลือกเมนูครอบครัวต้นกระดาษ ให้กรอกอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนไว้ ใส่รหัสผ่านและกดเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบครอบครัวต้นกระดาษแล้วให้กดที่เมนูดูราคาไม้ใกล้คุณ จะแสดงราคาไม้ตามจุดต่างๆที่อยู่ใกล้คุณ สามารถเลือกโหมดการดูเป็นแบบแผนที่ภูมิประเทศหรือแบบดาวเทียมก็ได้ สามารถขยายหน้าจอเพื่อดูราคาไม้ในพื้นที่ใกล้เคียง ค้นหาสถานที่เองได้ง่ายๆในช่องค้นหา สถานที่ที่ค้นหาจะขึ้นสีแดงและยังสามารถกดดูพื้นที่อื่นๆได้ด้วย เมื่อกดที่พาฉันไปที จะเข้าสู่หน้าแผนที่การเดินทางเพื่อไปยังจุดราคาไม้ที่คุณเลือก เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นการดูราคาไม้ใกล้คุณได้ง่ายๆ การเสนอราคาขายไม้กับครอบครัวต้นกระดาษ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่แชทไลน์ต้นกระดาษเลือกเมนูครอบครัวต้นกระดาษ ให้กรอกอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนไว้ ใส่รหัสผ่านและกดเข้าสู่ระบบ ไปที่เมนูการเสนอราคาไม้ หากมีการแจ้งเตือนขึ้นว่าเลขบัตรประชาชนของท่านยังไม่ได้รับการยืนยัน ให้ท่านทำการยืนยันบัตรประชาชนให้เรียบร้อย เมื่อกลับมากดที่เมนูเสนอราคาไม้อีกครั้ง หากมี vendor แล้วจะสามารถเข้าใช้งานได้ แต่ถ้ายังไม่มี vendor ให้ติดต่อห้องช่างของโรงงานเพื่อเพิ่มข้อมูล vendor เมื่อเข้าใช้งานแล้วพบหน้าเปล่าหมายความว่าขณะนั้นยังไม่มีการเปิดรอบเสนอราคาไม้ แต่เมื่อถึงเวลาที่มีการเปิดรอบเสนอราคาไม้ท่านจะเห็นรายละเอียดการประมูลของสถานที่ต่างๆแสดงอยู่ที่หน้าจอ สามารถค้นหาสถานที่การประมูลราคาไม้ได้ที่ช่องค้นหา เมื่อท่านต้องการประมูลราคาไม้สถานที่ใดให้กดที่ประมูล จากนั้นจะแสดงรายละเอียดต่างๆ ให้ท่านทำการกรอกข้อมูลปริมาณไม้และราคาที่ท่านต้องการเสนอ จากนั้นกดบันทึก ให้ทำการตรวจสอบข้อมูลการประมูลก่อนที่จะยืนยัน เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นการประมูลของท่านเรียบร้อยแล้ว โดยท่านสามารถประมูลได้มากกว่าหนึ่งครั้ง จนกว่าจะหมดเวลาเปิดรอบเสนอราคาไม้ ไม่ว่าจะประมูลจุดเดิมหรือจุดใหม่ เราจะยึดเพียงราคาสุดท้ายของแต่ละจุดเท่านั้น
ข่าวดี เปิดรับซื้อไม้บ้านไม้สวนแล้ววันนี้ที่สาขา ดับเบิล เอ ไม่ว่าจะเป็นยูคาลิปตัสสะเดาเทียมสนทะเลสนประดิพัทธ์กระถินนรงค์กระถินยักษ์กระถินเทพามะไฟบ้านมะปรางบ้าน เส้นผ่านศูนย์กลางไม่เกิน หก นิ้วความยาวไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เมตร ย้ำไม่รับซื้อไม้โพรงไม้ง่ามไม้ไฟไม่และไม้ผิดกฎหมายทุกชนิด สนใจเข้ามาสอบถามพนักงานที่สาขา ดับเบิล เอ
ข่าวดีสำหรับสมาชิกขายไม้ทุกท่าน กิจกรรมจับรางวัลปีใหม่ ขายไม้หนึ่งเที่ยวรับหนึ่งสิทธิ์ เพียงเขียนชื่อเบอร์โทรศัพท์หลังตั๋วขายไม้หย่อนลงกล่องที่สาขา เริ่มหย่อนตั้งแต่วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศจับรางวัลวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยิ่งขายมากยิ่งมีสิทธิ์มาก สนใจเข้ามาสอบถามพนักงานที่ดูแลประจำสาขา
สวัสดี
หนาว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 นั่งนั่งนอนนอนต้องห่มผ้าห่มใครไปภูกระดึงต้องผิงไฟ ดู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 นาฬิกามันพาเราไปเราก็รีบตามไปกันแล้วกัน ดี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 ถึงไงก็ดีก็อยู่เปล่าๆเอายังไงก็เอาไม่ว่ากัน เห็นเขายิ้มเขายามเขารักกันจังจนเทศกาลก็อยากจะทักทักกันสักนิดหนึ่ง สวัสดี สวัสดีปีใหม่ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ ใครสบายสบายขอให้สบายไม่หยุดไม่หย่อนใครที่ไม่สบายให้หายดี มีคุณตาคุณยายร่มโพร่มใสดูแลดีๆฝากกลับเท้าสักทีก็ชื่นใจ ใครยังไม่มีงานขอให้มีงานเข้ามาเร็วๆใครที่ไม่มีเอวก็แล้วไป ใครค้าค้าขายขายให้ได้ดีๆมีกำไรวางเมื่อไรหาใครสักคนสวัสดี สวัสดีปีใหม่เอาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย ปีใหม่แล้วที่แล้วให้แล้วไป ดีเก็บไว้ กับใจ ของเราเอง สวัสดี สวัสดี ให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย สวัสดี สวัสดีปีใหม่ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ สวัสดี สวัสดีปีใหม่เอาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี สวัสดีชื่นบาน ให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย